านมาหรือไม่อีกสักครู่ได้รู้กันครับ
แกนแชมป์แล้วนะครับ
นาทีระทึกใจนะครับ มาแล้วมาแล้ว อย่าง <laughs> มีสับขาหลอกเล็กน้อยครับมีสับขาหลอกเล็กน้อย มาตามลุ้นกันครับ ว่าผลจะออกมาไม่อย่าง
กรรมการที่ตบดากแสดงว่าได้แกรนด์แชมเปี้ยนนะ
<laughs> กองเชียร์ก็เริ่ม มีเสียงพึมพำนะครับกองเชียร์เริ่มมีเสียงพึมพำ
แกรนด์แชมเปี้ยนนะครับตัวใดสิได้แกรนด์แชมเปี้ยนเพศ
มา
ผู้สีเทานะครับ
ขวาใหม่แล้วมา
Grand Champion.
โอ้โห
ตื่นกองเชียร์นะครับ
ถือดัชนีชี้วัดนะครับโอ้โห จูเนียร์
Reserve Grand Champion.
Reserve แกรนด์แชมเปี้ยนนะครับ สีเทานะครับพ่อแม่พี่น้อง
แม่ ถือว่าผิดคาดจากดัชนีชี้วัดไปเล็กน้อยนะครับสำหรับเพศผู้นะครับสำหรับเพศผู้ เดี๋ยวนะ intermediate